เริ่มต้นกันเลยคุณผู้ชมครับวันนี้ก่อนจะไปเรื่องทนายตั้มขอมาเรื่องสำคัญก่อนกรณีการสังหารปลัดอบตคลองสามก็คือทางด้านของปลัดนกคุณวรกนกเทพพิมลคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมฮะคดีนี้แปลกมากตรงที่ว่าในบ้านของเธอเนี่ยเธออยู่กับน้องสาวแล้วปรากฏว่าลูกน้องเนี่ยมาส่งปลัดนกที่บ้านหลังจากนั้นปรากฏว่าตอนดึกได้ยินเสียงปลัดร้องกรี๊ดแล้วก็พบว่าปลัดถูกสังหารโดยการแทงตายในช่วงเวลารอยต่อสองทุ่มสามทุ่มนี่แหละโดยประมาณของวันที่แปดพฤศจิกายนคุณผู้ชมครับจากเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นแน่นอนที่สุดมันจึงเป็นคำถามว่าใครบุกเข้าไปฆ่าปลัดวงจรปิดที่วันก่อนนี้ทางช่องแปดเองได้นำเสนอนั่นก็คือรถเนี่ยนะฮะของลูกน้องที่ขับพาปลัดมาส่งที่บ้านแล้วเอาจริงๆก็คือวงจรปิดครับลองเทียบเคียงให้ดูเลยนะฮะนี่คือรถที่ขับมาส่งปลัดและจนกระทั่งเมื่อวานนี้คุณผู้ชมครับตำรวจได้มีการคุมตัวน้องเขยเนี่ยนะฮะของปลัดก็คือนายประทินเนี่ยแหละคุณผู้ชมฮะไปสอบปากคำจนกระทั่งสุดท้ายเลยคุณผู้ชมฮะเขาไปเจอว่าการสอบปากคำนายประทินครับนายประทินเนี่ยปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จนล่าสุดครับวันนี้ทางด้านผู้สื่อข่าวช่องแปดของเราได้รับแจ้งว่าตำรวจออกหมายจับแล้วนะฮะคนที่ลงมือฆ่าก็คือน้องเขยโดยตำรวจสภ.คลองหลวงครับได้คุมตัวนายประทินเกตมาลาหรือว่าในหนุ่มเนี่ยนะฮะหลังจากเมื่อวานนี้ปฏิเสธวันนี้โดนล็อกตัวแล้วดูภาพตอนคุมตัวเลยทันทีที่เดินทางมาที่สภ.คลองหลวงตำรวจได้ออกหมายจับเนี่ยนะฮะก็คือข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วก็ไตร่ตรองไว้ก่อนนักข่าวพยายามสอบถามนี่คือภาพเมื่อสักครู่นี้เลยนะฮะลองฟังเสียงครับ
สั้นอันนั้น
ขออนุญาตนะครับ
เรามีความโกรธแค้นอะไรอะ
รวมเราอยากจะพูดอะไรไหม
เราถึงไปทำเขาแบบนั้น
เราอยาก
ขอโทษนะครับ
พี่เป็นคนก่อเหตุไหมคะ
จะพูดไหม
ขอโทษนะครับขอโทษนักข่าวนะครับ
อย่างมีดสั้นอันนั้นเนี่ยค่ะเห็นว่าเป็นมีดของพี่
ขออนุญาตนะครับ
ที่ซื้อมาประมาณพันหกจากออนไลน์ใช่ไหมคะ
ขออนุญาตนะครับ
เราได้ใช้มีดตรงนั้นแทงเขาไหมคะพี่
ขอโทษนะครับ
เห็นว่าก่อนหน้านี้
โทษนะครับโทษนะครับ
ทางน้อง
ระวังระวังทางนะครับ
ไม่พอใจที่ผู้ตายก็คือแม่รักผู้ตายมากกว่าจริงไหมคะพี่
ระวังนะครับ
อยากจะขอโทษ
ขออนุญาตนะครับ
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนักข่าวนะครับ
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับ
อยากชี้แจงอยากบอกอะไรเพิ่มเติมนิดนึงไหม
ขออนุญาตนะครับ
ขอโทษนะครับ
อะไรบ้างไหมคะ
หลบหน่อยครับขออนุญาตครับ ครับครับครับขออนุญาตนะครับ
อย่างวันนั้นพี่ก่อเหตุคนเดียวไหมคะหรือว่ามี
ขอโทษนะครับขอโทษนะครับ
คุณผู้ชมครับนี่คือตอนล็อกตัวน้องเขยนะครับมาที่สภ.คลองหลวงถามว่าอะไรเป็นหลักฐานครับในการที่จับตัวน้องเขยคนในบ้านที่ฆ่าท่านปลัดเนี่ยนะฮะปรากฏว่าหลักฐานก็คือเขาไปเจอมีดครับและหนึ่งในนั้นไปเจอ ดี เอ็น เอ ของทางด้านนายประทินเนี่ยนะฮะก็คือน้องเขยเมื่อกี้นี้ถ้าคุณผู้ชมได้ยินเสียงน้องแนนสิกิตรีถามฆาตกรรายนี้ตามหมายจับว่าจริงหรือเปล่าที่ว่าปมการฆ่าท่านปลัดนั้นมาจากกรณีที่ว่ารักไม่เท่ากันเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยท่านปลัดเนี่ยถือเสมือนเป็นแม่ยายแต่อาจจะรักเมียของนายประทินซึ่งเป็นลูกสาวคนเล็กน้อยกว่าปรากฏนายประทินเองไม่ตอบคำถามนี้
ค่ะ อืม อืม
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมจะได้ไม่ต้องสงสัยว่าเอ๊ะเรื่องถามว่ารักใครมากกว่ากันทำไมจึงกลายเป็นประเด็นคดีนี้ก็เพราะมันมีรายงานจากตำรวจว่าลูกสาวคนเล็กเนี่ยของทางท่านปลัดเองเนี่ยเป็นเมียของนายประทินอาจจะดูเหมือนกับว่าตัวของปลัดนกรักน้อยที่สุดซึ่งมันอาจจะเกี่ยวกับทรัพย์สินอะไรต่างๆหรือไม่จนทำให้ทางด้านผู้ต้องหาก็เลยตัดสินใจลงมือสังหารคุณผู้ชมครับเดี๋ยวมันจะมีวงจรปิดอีกตัวหนึ่งเป็นวงจรปิดที่ผู้ก่อเหตุขี่รถมอเตอร์ไซค์มาที่ร้าน
ใช่ค่ะ ก็ก่อนจะเกิดเหตุนะคะ เป็นกล้องวงจรปิดที่จะจับภาพทางด้านของนายประทินหรือนายหนุ่มนะคะ ขี่มอเตอร์ไซค์ไปที่ร้านสะดวกซื้อค่ะ เป็นการออกจากอบต.
อืม
แล้วก็ขี่มาที่ร้านสะดวกซื้อเพื่อที่จะซื้อเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะ ภาพนี้เป็นช่วงเวลาก่อนเกิดเหตุค่ะ คือหนึ่งทุ่มหนึ่งนาทีของวันที่แปดพฤศจิกายนนะคะ
อันนี้คือก่อนไปฆ่าถูกป่ะมีอ๋อเขาก็ยังยิ้มแย้มอยู่นะ
ก่อนใช่ค่ะก็ ใช่ก็ปกติค่ะ
เออ
เพราะว่าออกจากอบต.ที่ทำงานมา ก็มาซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อเนี่ยนะคะ แล้วหลังจากนั้นพอออกจากร้านสะดวกซื้อจะมีกล้องวงจรปิดอีกมุมหนึ่งค่ะ ที่ทางด้านของนายประทินเอง มีการขี่เข้าซอยที่ชื่อว่าซอย
อื ม
คลองสาม เก้าทับเจ็ด แล้วก็หายไปเลยในช่วงเวลาที่เกิดเหตุค่ะ
อ๋อ แล้วเขาก็เลยสงสัยเรื่องไทม์ไลน์ว่าไปไหนนายประทินมีพิรุธที่สุดเนี่ยเปิดภาพนายประทินวันนี้ตอนที่โดนคุมตัวมาหน่อยมันมีอีกปมหนึ่งครับคุณผู้ชมฮะที่ตำรวจเนี่ยเขาไปเค้นมาเนี่ยนะฮะเอาล่ะเราเห็นว่านายประทินแล้วน่าจะไปเส้นทางที่บ้านของปลัดนก
ใช่ค่ะ อืม ค่ะ
และสุดท้ายปลัดนกก็ถูกสังหารอย่าลืมนะฮะมันตรงกับพยานที่เราเล่าข่าวเมื่อช่วงวันเสาร์ด้วยว่ามันมีเห็นผู้ชายขับรถเข้ามาและคุณผู้ชมขอเปิดภาพวงจรปิดตอนขับมอเตอร์ไซค์แล้วหยุดเอาไว้ครับมันจะสัมพันธ์กับสิ่งที่กำลังจะเล่า
ค่ะ
มอเตอร์ไซค์ครับ ที่เมื่อกี้วิ่งเข้าไปในซอยคุณผู้ชมถ้าใครจำได้เราเพิ่งเล่าข่าวนี้ไปเพราะตอนนั้นเราสงสัยว่าใครเป็นคนฆ่าท่านปลัดคุณผู้ชมจำได้ไหมพยานข้างบ้านบอกเห็นมอเตอร์ไซค์แล้วเป็นผู้ชายตอนนั้นทุกคนก็งงว่ามอเตอร์ไซค์ผู้ชายคือใครคิดว่าท่านปลัดเปิดรับใครเข้าบ้านหรือไม่แล้วคดีนี้ที่มันพลิกคือมาหนึ่ง
ค่ะ
ดี เอ็น เอ บนมีดมันไปตรงกับนายประทินสองหมาไม่เห่า
อืม
จำได้ไหมหมาไม่เห่าก็แสดงว่าบ้านนี้เขาอยู่กันกับน้องสาวคนเข้ามายามวิกาลก็ต้องเป็นญาติสุดท้ายแจ็คพอตมันมาจบลงตรงที่นายประทินตัวของน้องเขยและดันไปเจอ
ค่ะ
ดี เอ็น เอ อีกเปราะหนึ่งครับคุณผู้ชมฮะเรื่องกรณีที่ไปเจอร่างของท่านปลัดเปลือยเขาสงสัยว่าอาจจะใช้เสื้อท่านปลัดเนี่ยรัดคอปรากฏว่าไม่ใช่นะฮะจากการตรวจสอบก็คือน่าจะเป็นอาวุธก็คือการแทง
อืม ค่ะ
คุณผู้ชมดูภาพซ้ายมือคือภาพตอนจับกุมตัวนายประทินเอาไว้นะขวามือเปลี่ยนเป็นภาพนายประทินเมื่อวานนี้เพราะเมื่อวานนี้นักข่าวเอามาแย่ปาก
ค่ะ
ตอนที่นายประทินโดนล็อกตัวนายประทินเนี่ยยังให้สัมภาษณ์อยู่เลยแล้วก็บอกว่าผมไม่เกี่ยวเข้าใจว่าที่ตำรวจล็อกตัวเมื่อตอนหัวค่ำน่าจะมาจากรอผล ดี เอ็น เอ มีดด้วยเนี่ยนะฮะขวามือได้ภาพนายประทินเมื่อวานหรือยังครับที่โกหกผู้สื่อข่าว นี่ฮะลองฟังเสียงขวามือนะฮะนี่คือวันโกหกฮะ
อ๋อ ไม่มีอะไรครับเรียกมาสอบ
พี่อยากพูดอะไรไหมคะพี่วันเกิดเหตุพี่อยู่ตรงไหน
ตอนนั้นวันวันวันเกิดเหตุพี่อยู่ที่ไหนตอนนั้นอะ
เข้าเวรดับเพลิงครับ
เข้าไปดับเพลิงอ๋อ
ไม่ได้อยู่ที่บ้านเลย
ไม่ได้อยู่ครับ
ตำรวจพาไปไหนครับพี่
อ๋อ ไม่มีอะไรครับเรียกมาสอบเฉยๆ
มีความกังวลอะไรไหมครับพี่
ได้ยินเสียงอะไร
คุณผู้ชมครับเห็นนายประทินภาพนี้ใช่ไหมฮะที่เมื่อวานนี้โกหกเปิดให้ดูเต็มจอสักนิดหนึ่งเพราะกำลังจะบอกว่าเขาถามว่านายประทินอยู่ไหนแล้วไทม์ไลน์อีกจุดหนึ่งซึ่งเป็นจุดน็อกนายประทินเนี่ยคุณผู้ชมฮะก็คือภาพวงจรปิดที่เขาขี่รถออกมาเพราะเขาบอกว่าอยู่เวรเข้าเวรถูกไหมฮะเขาเป็นเจ้าหน้าที่ปรากฏตำรวจไปเจอบอกเฮ้ยเองไม่ตรงเองขี่รถกำลังจะไปที่บ้านของท่านปลัดนกเนี่ยนะฮะเขาก็เลยจับพิรุธตรงนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ
ดี เอ็น เอ ในมีดก็ใช่ถูกไหมฮะคำให้การก็ไม่ตรงฮะล่าสุดวันนี้คุณผู้ชมฮะภรรยาของผู้ต้องหาก็คือคุณบงกฎใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
หลังจากตำรวจไปล็อกตัวนายประทินได้เมื่อตอนเย็นที่ผ่านมาเราเองเนี่ยได้มีโอกาสไปเจอคุณบงกฎตัวของคุณบงกฎเองเนี่ยเห็นบอกว่าแกเล่าให้ฟังแกเป็นภรรยาและเอาจริงแกก็เป็นลูกของท่านปลัดด้วยเพราะที่เมื่อกี้น้องแนนสกิตรีถามฆาตกรบอกว่าเป็นเพราะท่านปลัดรักลูกสาวคนเล็กน้อยกว่าหรือเปล่าพี่เองก็เลยไม่พอใจวันนี้คุณบงกฎว่ายังไง
คือคุณบงกฎพยายามไม่สอบไม่ตอบคำถามผู้สื่อข่าวก็หนีผู้สื่อข่าวผู้สื่อข่าวพยายามที่จะสอบถามนะคะเนื่องจากว่ามันมีประเด็นหนึ่งที่อาจจะเป็นปมหรือไม่ผู้สื่อข่าวเลยถามคุณบงกฎว่า อาจจะเป็นไปได้ไหมว่าสาเหตุที่ทางด้านผู้ก่อเหตุลงมือเนี่ยเป็นเพราะขัดแย้งเรื่องที่ดินที่คนตายจะยกให้คุณบงกฎแต่มีข้อแม้ว่าต้องเลิกกับคุณประทินคนก่อเหตุก่อนหรือเปล่าปรากฏว่าคุณบงกฎเธอไม่ตอบค่ะแล้วก็ปัดไมค์แล้วก็รีบขึ้นรถไปเลย
อื ม อ๋อเหรอ อ๋อ อ๋อนี่เลยก็เลยทำให้ไอ้เขยคนนี้มันโกรธแม่ยายเพราะคงจะคิดว่าอาจจะต้องถูกบีบให้เลิกแล้วคุณบงกฎจะได้ที่ดินหรือไม่อันนี้เป็นแค่ข้อสังเกตนะไม่ได้ไปปักปำเธออาจจะไม่ใช่ตามนี้ก็ได้แต่เธอก็ไม่ตอบเพราะสามีเธอโดนจับเธออาจจะเครียด
โกรธหรือเปล่า ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ครับพี่
ยังไงบ้างคะ
ที่วันที่เกิดเรื่อง
ปัญหาคือมันเรื่องอะไรคะพี่
คือเราเห็นแฟนเราไหมหรือว่ายังไง
แล้วปัญหาที่ดินที่บอกนะคะ
เรายังยืนยันคำเดิมยังเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่พร้อมพูดนะคะ ยังไม่พร้อมพูดค่ะ
ใช่ไหม
เราเสียใจไหมพี่ที่แฟนเรา
อ่ะประมาณนี้คุณผู้ชมครับจบฮะเพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลนี้เดี๋ยวไปพิสูจน์กันในชั้นศาลเนี่ยนะฮะ
ค่ะ